เมนูวันนี้ครับ ลองช่วยกันคิดพิจารณาดูครับ ว่าเรากำลังทำเมนูอะไรกันนะครับ นี่ครับ เมนูอะไร เมนูวันนี้ อะไรหนอทำไมมันดำอย่างนี้ล่ะครับพี่น้อง อ่าตอนนี้เรามาเคี่ยวขาหมูกันนะครับ พี่น้องครับ อ่า เคี่ยวให้เข้มๆไปเลย ตอนนี้นะครับเราเติมน้ำเข้าไปแล้ว ทุกคนน่าจะพอจะดูออกแล้วนะครับว่า เมนูที่เราทำคือเมนูอะไรนะครับ พะโล้ขาหมูเราครับ ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นโตๆนะครับ นี่ครับใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยครับ ช่ำๆอวบๆครับพะโล้ขาหมูแน่นๆเลยนะครับ อ่าสวยงามครับ เลย กำลังย้ายพะโล้นะครับ ตัวที่เราเคี่ยวเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับไปใส่หม้ออัดแรงดันครับปึ๊บมาแล้วครับนี่ครับหม้ออัดแรงดันเรา นะครับ เดี๋ยวเราจะยกหม้อไอ้น้ำที่อยู่ในกระทะนะครับ เอามาเทใส่ที่หม้ออัดแรงดันกันเลยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ เราจะมาเคี่ยวกันที่นี่ครับ นี่ครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเคี่ยวให้มัน เปื่อยนะครับ ตอนนี้เราลดแรงดันนะครับ ลดแรงดันหม้อครับ ตอนนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่คือลดแรงดันหม้อ ครับ เปิดหม้อแรงดันออกมาครับ โอ้โหครับหม้อ พะโล้เราครับ เดือดเดือดผุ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 ดนะครับ หมูพะโล้ก็เปื่อยๆแล้วครับ ครับดูการเคี่ยวนะครับ ใช้เวลาเคี่ยวไม่นานครับ หมูพะโล้เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยครับ